เอาหน้าต่อสิ ยังไม่หมดเลยลูก สันตุได้เห็ดแล้วครับ เวียละอืม อืม อืม นี่จะเห็ด เราแล้วเก่าคือเก่านั่นแหละ แต่มา โอ้ข่อยวิ่นหัว วิ่นวิ่นหัวยำตี น้ำใบไม้ ยัง วิ่นหัวน้ำใบไม้มันเหลือง แล้วตื่นไหมอ่ะ
Ei.
โอ้ยหัวไล่ตา นี่จ้ะ เบียนหัวลายตา ใบไม้มันเหลืองเนาะเขาก็ตาตากระเพ่งเล่ง เออ มาแม่นแนวดีด้วยนี่วิ่นหัว เจอไหมลูก ลายตาเห็ดแต่มีคู่มองแล้วแต่เขาสิเห็นบ่ เป็นเวียน อืมเห็นไหมนี่มันแต่ดอกยังไงเท่าแล้วก็เอาคือเก่าละ โอ้ยไปวิ่นหัว ตาลาย เออ เอาถือเอาถังตัวเองเร็ว สั้นตูด พี่ดาโอมานะลูกอันเนี้ย เอามีหอดใบไม้ ลูกข่อยหรือข่อยเอา <laughs> อ้าวนี่เอามาถือถังเลยพี่ดาต้อยสร้างกู เอาถือเอา แม่เวียนหัวมากเลยนะ ก็เต็มถังเอาเก็บใบไม้เสียละหลาย ไปวิ่นหัว ซิลแมนแม่นเสกายสิน ขี้มูกลูกใครมันไม่ยอมใส่หมวก มานี่มาลูกมา เขาไม่ยอมใส่หมวกเขาบอกเขารำคาญมันยังไม่หนาวขนาดนั้นสัน ไปเดินต่อ แต่ข่อยยังวิ่นหัวนะ ตาลายเด้ ตาลายบ่ฮู้วันใดเป็นเฮ็ดบ่รู้วันใดเป็น อันใด โอ้ยวินวินวิน แม่แป้เซ็กไอ้ซิลแมทเซ็กไอ้สินนั่น
Tässä ei
มีคนมาทิ้งขยะนี่เขาไม่ได้มีเวลามาเก็บหรอกนะเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บ ไปต่อนะลูก สันตูสวัสดีครับสันตูเล่าเห็ดดิเล่าเสียเสียนี่ดิ
สวัสดีครับ
เออไป นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง ตามา ตามา ที่ตะกี้นี่เอ่อยาละกะเมื่อตามาเน่นเวดานตามาเน่น
นี่ นี่
อืม นี่ไงลูก
หายใจ
เออเวดานยาละกะอาลัส อืม นัตติสติยูริเมื่อเอกีเร
เอ้ย
อืมมันจะขาดไง หวัดดีจ้า พาลูกมาหาเห็ด อยู่แต่เงินแล้วมันสิเป็นอย่างอื่น นี่ไงนี่ไง โอ้ยหนูอย่าเหยียบสิลูกนี่ไง
อ๋อที่ไหน
เออ เออแม่เห็นแล้วเห็นแล้วเบดานาติสติ
อืม
โอแต่ยาละกะเหมือนเออ อืม จ้าไปทำความสะอาดทีหลังหวัดดีจ้า อากาศดีจ้าแต่ว่าต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นเด้อ เพราะว่าอย่าง มันหนาวในป่าน่ะ ในเฮือนมันก็อุ่นอยู่แล้ว แล้วหนูก็เหยียบไปเลยเนาะลูกเอ้ย ถอยสิถอยถอย ก็ตามมาสามเลยเด็กหน่อยนะ
ให้ที่ไม่ใช่จัด
เอานี่เอาโอ้กับศพปลาละยม
เอ้ยเอ้ย
โอ้เยอะมากเลย นั่นไง
เจ้าสนา
อืมนัตติสติอายุริเมื่อยุริโกโกนายเวดานอลหันอโยวาโรเอเมนอีรติ ก็ตามภาษาเด็กหน่อยนะ อ้าว มานี่มานี่มานี่เอาถังมานี่
ฮะ
ตั้งถังไว้นี่
โอเค Missä?
อืม
Ah.
เท่าแล้วก็แห้งแซ่บ
Missä? Ai siinä.
อันนี้อันนี้เออเสียละเมื่อแล้วแต่
Onko tää?
เออใช่ใช่นั่นก็ใช่ อ้าว ก็ไปเลือกทำความสะอาดที่หลัง เห็นหมดไปอย่างของเจ้าพ่ออย่าง ตาล่ะ ตาล่ะ
Ai siinä.
อืม
Näin.
โอตายุริเมื่อลูก
Tossa.
เออแม่เห็นแล้ว เห็นแล้ว ถุงมันใหญ่พูดเอาหน้าตา หน้าตากาเมรา โอ้ละตาตาละ นี่ไงตรงขานี่ไงเล็กๆนี่เอายูริเมื่อ เอยูริยะละกะโย
Äpärä.
เอกี้เลย โอ้ยมันก็เหยียบไปทั่วนะ ยังไม่ได้หน่อย โอ้ยนี่ไง แต่ขอตาลาย
Siinäkin. Aa.
ตาลาย สวัสดีจ้า ใกล้เต็มทางแล้วใกล้จะได้เงินหาสิบแล้ว <laughs> ฮิว
Meillä on kohta yksi ämpäri.
ก็ตั้งให้เพราะว่า
Äiti, äiti ota.
เอออัมปรียังไม่เต็มอันนี้เต็มนี่ก็ได้ห้าสิบแล้วเขาตั้งให้
Laita ton.
เออ ที่กิ่งมันก็ไปราคานี่เด้อ ไป ไปต่อแม่เวียนหัวเพราะว่า แม่ตาไล่ อันใดเป็นเฮดอันใดเป็นอัน ว่าย เวียนหัวด้วยนี่ ไปเดินไป
Tää.
เออเอามา เห็ดมันอยู่คู่มองแล้วตาเฮานี่สิดีบ่มุเจ้า ตานี่จะดีไหมเพราะว่าอะไร
Tässä. Eiku.
เอโย
Oota.
เสียไก่สินนิดนึงเพราะว่า
Onhan toi.
นี่เห็ดวิพิษนี่หามแตนนี่ซิมสมนี่
Ei toi oli
มุยแต่เอกอสแกนซิละมัน สินสีบกระท่านหันตาละสั้นตัว
Häh?
ตรงนี้ลูกเนี่ย
Tää.
กันนะยาดาตา กะโตโยโอไตยาละกาเหมือน อืม อากาศดีจ้า <coughs> ค่อยไปทำความสะอาดที่บ้าน อย่าว่างแห้งไรมันหักคำ
Tässä on joku punainen.
อะไรกอสกี ไม่กอสกีหรอกเห็ดมีพิษนออันน่าอ้นละล้วนตัว น่ะเอาทั้งขยะทั้งอย่างเอามาล้วนเอาเก็บถังมา ก็เป็นแม่น้ำค่ะเอาถังแล้วเร็วเนี่ย สร้างกัว โอ้กูสิเต็มถังหมดละค่อยวิน วินน้ำใบใหม่เด้ อืม มันได้วินยำดอก <coughs> ต้นเน้น ต้นต้น สันตัว มิสไอติอ้อตาข่อยหัวหัน มิสไอเลยเล่าตือเสียนเสียละเสียละ แม่ก็จะเอาตรงนี้เออเก็บเลยเอายาละกาด้วยเอกี้เร
Mä
เอ
kiire.
อเนี่ย
Tää.
โอ้ยเฮียน่ะ เอาไปซุปก็แซ่บ เอาไปทำยำก็อร่อยใส่ต้มยำอะไรก็ได้ เปี้ยล่ะเสียละเสียนี่เปี้ยนี่เอาตะมือ นี่ไงลูก นี่ไง ตะ
Ai toi ihan
อืม แต่ยาละกะเอ้ฮะตายาละกะโอ้ยลายตาตาล่ะเอ้ฮะตา โอ้แต่นี่ใส่ตรงนี้ก็ได้นี่นี่
Ei, ei, sinne. Se ei.
เอ้สันตู เบดานเมื่อตะมเนียน
Äiti, miksi tuossa...
เมซี่บอกเมื่อเมน โอ้ยนะ
Ei kun mä tarkoitan, miksi toi on vähentynyt?
อากาศดีอยู่เด้อ เอาก็แย่งกันแย่งกันแต่ แต่ขอยยังแย่งเนาะ เฮ้ยอยากหัว เป็นบินมันก็เหยียบไป เออ จะเกินไก่จะหยังขนมา โอ้ย หลายผลเห็ดทุกปี เอาถังมา บืดไปอยาก <coughs>
Ei.
แล้วตัวแม่เอาถังมา
Ei.
ไม่เห็นดอกแต่แม่ยังไม่เห็นแม่ตาไล่นะ เห็นมันก็อยู่คู่มองน่ะละ ตาเขาสิเห็นบ่ นี่มันเป็นบินแล้ว นี่ไงเห็ดเยอะแยะเลย นี่ไง
Tuossa jo.
เกิดนี่น้ำนี่เห็นไหมเดี๋ยวแม่ไปทำความสะอาดที่บ้านนะ หนาว ชอบได้เข้าป่านี่ หมดหรือยัง
Mm.
มากับลูกบอกแม่อยู่ว่าเอ้ยบอกแม่ บอกลูกว่าทำไมเป็นวินนั่นโทรศัพท์อยู่นี่โทษโทษ เขาคอยก็เป็น เป็นไล่ตานะ ไปถือถังไปต่อลูก เอาถังมาเร็ว ก็ บอกก็ท่านผู้ชมแต่ปเหลียวบางท่านผู้ชมเคยตาไล่ ใกล้เต็มถังแล้ว เอา โทรศัพท์ ก็เริ่มเฒ่านั่นแล้ว เฒ่าคือคนเว้านั่นล่ะ ไปป่าลึกบ่ได้ดอกเพราะหยัง แถวนี้นะแถวใกล้ๆนี่แหละ ใกล้เต็มทั้งแดงแล้ว เต็มทั้งแดงแล้วก็หนีตัวเนาะเขาวิ่นหัว โอ้ยเห็นไหมจะพา ก่อนที่จะชมเห็ดนะคะ เรามาชม แม่น้ำของเราไป แม่น้ำคนนี้นะเพิ่งไปเถอะ เออเห็นไหม ยาตาตาล่ะ ยาตา นั่น โอเค ไปสัตุแม่น่ะต้นเนี่ยไอ้ที่เอาตะกูไป แล้ว สวยไหมคะ อืมระวังตกน้ำ ตกเด้อมันก็เป็น ว้าวเฮียเนาะ ก็ต่อ มันคือเหลี่ยม นี่ลูก สันตัวเฮ
Mm. Moikka.
หมอยกะ มันก็มีแต่บ้านคนแถวนี่
No niin.
เอ้ยมันจะตกแล้วเนี่ย no ไม่เล่นนะไม่จะทำเล่นอย่างนี้ ก็มีแต่บ้านคนแถวนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมโรงแรมสนามกีฬาของจังหวัดนี้ที่ ที่ไงที่เขตนี่ไป สันตัว ไป มามา โอ้ หงายไปว่าเห็นลูกเลย เดี๋ยว เนี่ยลายตาตาอะไรสิ โอ๊บ ก็โตเซโซก่อนมานี่มา มานี่มา เห็นหรือยังว่าเราเอ็มแม่น่ะตักสิบบาท อากาศดีมากจ้ะ ใส่ถุงมือข้างเดียวเพราะหยัง เพราะว่ามือข้างนี้จับแต่กล่องนะ ไปแล้วไปต่อ โอ้เห็ดก็อยู่กูมองละพ่อแม่พี่น้อง โอ้นะเสียงสัตว์เสียงนกเสียง โอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ นกมันว่า
Tänne.
ก็สมงัดเอแม่เนติปุเสียละ เออแม่เห็นแล้ว ว่าใส่หมวกนะ ไอ้ตานี่ไหมหนาว Onko nuha? Em hanska mene koskee silmään. ไป ไปต่อไป คือบอกเจ้าหน้าที่แล้วมันสิบ่ได้เฮ็ด พอเราเด้อมือเจ้าเด้อบ๊ายบายสั้นตู่ตัวเล็บ๊ายบาย คุณแม่ไปตัดเอสซีเซียนี่สั้นมันเฮ็ดสิบ่เต็มอ่ะนะ อันนี้ธรรมชาติฟินแลนด์จ้ะ ข่อยเศร้าเนาะมาเจ้าเพราะมันสิบ่เต็มทางแม่ ข้าตะผากเพราะตาตรงจ่องอะนะมันเหลืองเหมือนเนาะใบไม้จักเห็ดนี่ยังเป็นอันเดียวกันไปหมดนะจ๊ะบ๊ายบายสั้นตู่ บ๊ายบายสวัสดีครับ
Bye bye.
เวสสิโปย สวัสดีครับก่อน
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยขี้ลายเลยฮือมือ